อาหารเปียกแมวทำง่ายๆ ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างวัตถุดิบวันนี้ก็จะมีปลานิลบรอกโคลีฟักทองและผงวุ้นที่ใช้ปลานิลเนี่ยเพราะว่ามันหาง่ายขอเตือนเลยให้หาแบบที่เขาขอดเกล็ดมาแล้วเรียบร้อย
วัด ที่ และ
มึงอย่าหาทำแบบกูคือแบบต้องมาขอดเกล็ดเองเหม็นคาวติดมือมากก็มาปอกฟักทองปอกแครอทไว้จากนั้นเนี่ยนะก็ต้มน้ำให้เดือดใส่ผักใส่ปลาลงไปต้มให้นิ่ม
อะ แล้ว จาก
และขั้นตอนอันยาวนานก็มาถึงนั่นก็คือรอให้มันเย็นค่ะ เพราะต้องเอาไปปั่นและที่บ้านไม่ได้มีเครื่องปั่นแบบปั่นของร้อนได้ มีแต่เครื่องปั่นพลาสติกธรรมดาเดี๋ยวจะขอไปเปิดเปียกให้ลูกแมวตัวน้อยๆแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้ามันโมโหหิวขึ้นมาเนี่ยมันม้างเฮือนรอแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เปียกๆของ Catty Boss Go เนี่ยโปรตีนสูงกลิ่นก็หอมอร่อยแมวชอบมาก ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นนะคะ
มาก
มีวิตามินมีสารอาหารที่จำเป็นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทุกสูตรและยังบำรุงสายตาบำรุงขนและผิวหนังลดการเกิดก้อนขนอีกด้วยจริงๆ
และ คือ
ถ้ากูเปิดเปียกแคตตี้บอสให้แมวกินตั้งแต่แรกก็คือจบเลย ไม่ต้องไปลำบากขอดเกล็ดปลาด้วยตอนนี้แต่ในเมื่อมันได้ทำไปแล้วก็ต้องไปต่อค่ะ กลับไปที่เปียกทำเองของเราต่อทำการแกะก้างปลาออกให้เกลี้ยงและมึงตอนแกะก้างปลาระวังไว้เลยกูโดนมาแล้วก้างปลาตำเล็บค่ะ
และ ก้าง
คือมันตำเข้าไปในซอกเล็บมึงปวดมากพอแกะก้างปลาเสร็จก็เอาไปปั่นมึงมันไม่เหมือนในคลิปที่เขาสอนน่ะ
อ่ะ มึง
มันละเอียดเกินไปละเอียดจนเหมือนโจ๊กอะคือกูมีแต่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ไงอะแต่มันมาถึงขั้นนี้แล้วก็ The show must go on ค่ะต้องไปต่อเนาะและก็เททุกอย่างลงในน้ำซุปจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปตั้งไฟอีกรอบเทใส่กล่องหรือชามรอให้เย็นแล้วเอาเข้าตู้เย็น
กว่าจะเสร็จ5 ชั่วโมง
ไม่พอกูต้องมาล้างอุปกรณ์อีก
และวันต่อมา
กูก็จะแงะมาให้ลูกแมวกูลองชิมดู
มาลาเต้ลูกมาลองชิมให้แม่ดูสิ
กินให้แม่หน่อยสิ กินสักคำแม่ทำตั้งนานเนี่ยแม่ทำตั้ง5 ชั่วโมง
มึงมาถึงจุดนี้น้ำตากูจะไหลลูกกูไม่กินน่ะมันเป็นอะไรวะ
ชิมดูอาจจะชอบก็ได้ เต้
คือกูพลาดตรงไหนกูใส่ผักเยอะหรอคือเอาเวลา
เต้
5 ชั่วโมงกับอีก1คืนของกูคืนมาทำเองได้ไหมทำได้ค่ะ
เต้ชิมดูก่อนสิ
แต่ยุ่งยากและเสียเวลามาก
ชิมก่อนอร่อยนะนี่แม่ทำทั้งวันเลยชิม
คือให้กินแคตตี้บอสโกเหมือนเดิมอะดีแล้วไม่เสี่ยงก้างปลาตำมือด้วยโคตรปวดเลย
เต้ ชิมไหมอ่ะชิมดู